เอ๊ะ เอ้ยสาวน้อยจะกลับแล้วสาวน้อยจะกลับแล้ว โอ้ยทางนั้นก็เพิ่งตื่นนอนให้พี่น้องไอ้ผม
สบายดี
สบายดีลูก <laughs> นี่หน่อยเมื่อวานนี้พาไปหาหมู่วานนี้ตกใจหมู่ <laughs> เออว่ายังคือหวัดเลยที่ยังคือหวัดเลย
อ้าวบ่บ่บ่ ตั้งใจมือผมจากแอวแม่เลย
<laughs> เพิ่งตื่นนอนไว้พี่น้องไง ทางร้านนอนน่ะก็เพิ่งตื่นนอนน่ะอันนี้ก็ได้ อ่ะสบายดีก่อนลูก นุ่งหลายนะฝนตกนะมา ยุงมันแผ่ได้ไหมพี่น้องไง อ่า ฮึม นี่ เอา ฮ่า เพิ่นอาจจะกระติ้วไทยมัดได้ลืมไปว่าอยากกระติ้วนั้นมีอยู่บ่ได้บอกจุมเพิ่น เพิ่นอยากกระติ้วไทยมัดอยากกระติ้วอะ เบิดแล้วนะอยากกระติ้วมัดผม
ได้ค่ะหลังขึ้นได้ขึ้นได้ไป
ไปเลยจะนำมาเลยลูกเอ้ยนี่ให้ไอ้เปียงมาส่งมาเจ้าน่ะ
เรือจากบอกไข่ผีบอก
เที่ยวเที่ยว
ขาทำอะไรถึงเด้อตามทางเด้อ
อ้าฝนตกมาเปียกไปได้น่ะ
บ๊ายบาย
บายลูกบาย
ป้าไปกันเด้อ
ไปป้าเมื่อก่อนลูกป้ายางมือเฮือนป้า เอ้ยเปียวยางมาส่งเลยเปียวคิดถีมาส่ง เอ้ยตังเฮือนป้าสิบ่ไกลบันไดห้วยพี่น้องเอ้ย ตังเฮือนอยู่นี่ไกลให้พี่น้องเอ้ย แม่นผู้อยู่เหนือผู้ ปาดอะไรนะเค้กนั่นแหละแซ่บอยู่ได้เค้กอันนี้ไป แซ่บอยู่ได้ แต่กัน กันยังมัก โดย
เอาบอกเค้กเอาบอกขนมเถอะลูกเอาบอก
เออ
เป๊ะเป๊ะเอาหน้าเค้กเขาหน่อยก็ลูก
ปาดเค้กข้างนอกเลยลูก มันออกหอมๆแล้วไม่ได้ข้าวเลย หอมแซ่บ
เมื่อฝนจะตกแล้ว
โอ้ยปวดนะ อ่ะเมื่อก็อย่าลืมขนมมุกขนมมิกภายในเด้อนี่เด้อ มุกมิกแถวนี้
เก่งลูกกันบ่
เมื่อนั่นรถจักผู้ใดเอาไว้มุกไว้หลายเติบเนี่ยมันโจร
บ่ไรอันเดียวนึง
จักมุกผู้ใดสิดอก
อันเดียวนึง
อันเดียวบ่
มุกเดียวสิได้
เห็นบ่ ว่านี่ของอีร่องวัดโชส่งมุก
เห็นบ่ส่งอยู่ดิ
บ่เห็น
นี่นะ
เนี่ยส่งในไลน์นี่เด้
ไปส่งเพิ่นกันเด้อ
อ่า ป้าออกนอกป่ะ ไป เมื่อส่งหลานน้อยก่อนไปพี่น้องเลย หลานน้อยอยากเมื่อแล้ว ถ้าอยากเมื่อที่แต่หาโมงมันค่ำเลยพี่น้อง ผลกันสิมา
เกิดมาอย่าง
มาคือเก่าคือเดิมผลกันเลย จึงจึง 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 อยากขี่รถได้เนี่ยนะ เพื่อจะขี่จักรยานให้พี่น้องเหรอ จะขี่จักรยาน เราจะขี่จักรยาน พาหึงหึงแดกเออเตียกระตรวจมาเลย แดกกระตรวจกระเตียดมาเลย เห็นบ่ เอ้ นั่น เดี๋ยวมึงหนาไอ้เวล ไปพาดังพาดัง พาดังพาดัง พาดังพาดัง พี่เปียวอยู่เพื่อนถามแม่แล้วลูกในแม่มาแป๊บนึง
บู
บ่ยังไปส่งน้องคันเดียว เนาะ
บู
เนาะเนาะเนาะ
บ่มีหมู่อะ
เนาะเนาะ
กับหมู่นี่
พวกกับเงาคือกันเด้อ
เนาะเนาะ เนาะเนาะ
เหงา
ดึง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 
เหงาอะไรปะ
ดึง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  เออ จะยิ้มหวานกันยิ้มหวานเยอะยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ป้าป้าถามมันอ่ะ
บ่
ตอนนมลูกก็ยังดื้อ
ลืมบ่นะ
ลืม ลืมยังอ่ะ
นมไอ้นม
เต้าน้ำกัน
เต้าน้ำเพิ่นบ่ ป้าเอ้ย
เอา
ไปแล้วผมเมื่อเขาเพิ่นน่ะ เพิ่นอ่ะ <laughs> เห็นแต่สดไหมพี่น้องเอ้ย ดิบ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 ไปเลย
เบิ้งชิมเมื่อเอา เบิ้งชิมแม่เอาให้
โอ้ยบ่ได้ไกลไกลบ่ยากหรอก
บ่ทันดอกป้าเมื่อไกลเรา อ่ะอุ้มถ่านได้ไปปิดประตูไป โอ้ยอ่ะจับถ่านเลย
พี่คุณ
มือกล้องไหมเป็นมือกล้อง
ถือ
สวัสดี
ถือ
เขียว สวัสดีป้าลุงอยู่ล่ะสวัสดีอ่ะ สบายดีป้าลุงสิได้ เดี๋ยว เอาตุจาดู อันยิ้มหวานกันยิ้มหวาน เฮ้ยล่ะยิ้มหวาน อันยิ้มหวานยิ้มหวาน อืม
จะกินจะกินบัตร
<laughs> อันนี้บานลูกอันนี้บานอันนี้บานก่อนยิ้มบานปลาดุงเบิ่งลูก ยิ้มบานยิ้มบานหนึ่งสอง หนึ่งสอง ยิ้มหนึ่งเกลือ มายิ้ม <laughs> ตื่นนอนมาแล้วเมื่อวะ กัดแขนดิ
ไปไปพี่น้องเลยเดี๋ยวเอารถกันเด้อ ป้าเอารถกัน <laughs> เอารถกันเด้อโอเคเด้อ
เลย เลย
เฮ้ยอันยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานได้ไหนเนาะ
ไม่อยากเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อันยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน นี่นี่นี่ยิ้มดิ ยิ้ม เร็ว วันยอมยิ้มพ่อแม่พี่น้องเลยป้าจ้ะ
ก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวขึ้นส่งเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวฝนจะตกอ่ามาฮอดเฮือนเพิ่นเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องพ่อจ้ะ โอ้ย
สบายด
เยี่ยมเปื่อยเปื่อยพ่อแม่พี่น้องได้ขี่รถได้
ี
<laughs> อันยิ้มหวานกันลูกยิ้มหวานกันเดี๋ยวยิ้มหวานให้ป้าเบิ่งเลย นานเดี๋ยวเบิ่งแม่คนพู เอ้ย โอ้ยเนาะน้องดุดมือเนี่ยเนาะอุ้มเป็นอยู่บ่เช้าเอ้ย บ่เนี่ย
เป็นอยู่หรอก
เบิ่งสภาพแล้วบิดข้างบิดควายอยู่ เออ
ได้ได้งัว
อุ้ย อ่ะสบายดีป้าดุ้งนะลูกเดี๋ยว
สบายดี
สบายดีมื้ออื่นไปโรงเรียนนะมื้อนี่
ว้ายไปโรงเรียน
อืม ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนแล้วมื้อนี่
ดูดูเลย
ใบบ่ทัน
บ่ายบ่ทันใช่บ่ลูก ป้า
เอาตอนนั้นเหรอเอาเอาตอนเนี้ยเนี้ยสาธิต
ตอนนั้นกะไอ้ที่กินน้ำเด้อไอ้ที่กะหวนน้ำใส่ห้าม
โอ้บ่
โอ้อย่างนี้ตอนไอ้ที่กินน้ำจะไปทำ เนี่ย เอาบอก
ทำไอ้ที่ซ้ำนี่
โอ้ <laughs> ชาติน้องให้พี่น้องให้ดูข่อย พี่เว้าไปเลย <laughs> โอ้
เบาไปเลยเลย
แม่น เว้าไปได้เลย ใช่ คือไอ้นุ่นได้หันหลังมาเลยเนาะอ่ะบ่แม่นไอ้นุ่น
เอาไปเลยลูก หมู่กลุ่มเดียวกันแล้วว่าบ่
อ๋อกลุ่มเดียวกันบ่
อืม เป็นคือกลุ่มเดียวกัน
โอ
แม่ห้าตามพ่อดู
้ ใช้ไปยืนเที่ยงใกล้เปลวอยู่หั่น ยืนเที่ยงใกล้เปลวอยู่หั่น ป้ากะสิซ้ำไอ้เปลวแหละนี่ อ้า
จำตอนนั้นห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดปีห้าสอง
โอ้ ได้ดังกันให้พี่น้องเลยห่างกันสี่ปี
แม่ แม่ห้าแปด
เขาเฮียนที่เตินห้อย
ฮะ เพียงมาแม่เด้เด้
เอาเพียงมาแล้ว
อืม
ปีหน้าโอ้ยปีหน้ามีผู้บ้านเลยบัดนี้
แม่แม่เนี่ยคือแบบว่าหยังก็แม่เป็นแม่ให้เพิ่นนะเดี๋ยวนี้อ่าเบิ่งสาวมาแทกกับสาวอยู่ค่ะ แทกกับสาวอยู่ โอ้
โอ้ยตายรอดเนาะ
โหสิเพียงสาวเลย
ก็จะเป็นสาวแล้วนี่
เนี่ยใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ จะหน่อยอยู่นี่จะหน่อยนี่
ไป ไป
อยู่นี่ก็สิมาแทกกับเอื้อยเบลแล้วจะหน่อยนี่
ไปเลย
พอดู
ชวนเลยไป
มาดิ
เบิ้ง
เฮ้ย มันสิชนด่ากันได้เนาะ
ไอ้งัว
เฮ้ยมันสิชนด่ากันได้เนี่ย แน่งัวกะ
เฮ้ยดื้อ
พากันมายืนอยู่ดินอยู่ทางไหมพี่น้องบรรยากาศก่อนเปลี่ยนบรรยากาศก่อน
ดื้อวะ
ซนเด้อสบอกให้เด้อ <laughs> งวนยิ่งหยอกดินดิดน้ำได้งวนนี่ <laughs> เออ อืม งัวน้อย
ดื้อลูกค่อยบ่งามลูกมันบ่งามเด่นเด่นนะ
มาขอทารูปนะมามาขอทารูปนะมายืนเทียงกันเด้อเทียงกันสาวเด้ออืมว่าค่ะไปยืนเพิ่นยืนเถอะเทียงเอื้อเปรี้ยวเดี๋ยวนะ
ตายกับไผ
เดี๋ยว
หนึ่ง สองสาม อ่าปีตะกี้นั่น ไอพี่เปียวทายคู่กับไอสาวเพิ่นเพิ่นสมัครแอปกันเนาะซ้ำ พี่เปียวซ้ำกับน้องอีเปียวเลย <laughs> แบบนี้มามาถ่ายรูปคู่กันมานี่รถเพียงมาแล้วให้พี่น้องเป็นสาว <laughs> ตื่นเลยส้นโดเลยนี่
ก็ดีนะ
เนี่ย ไปข่อยคุยตะข่อยลงไปย่าง <laughs> งวนจากส้นเลยพี่น้อง
ชน ชน
ตกใจ <laughs> มาพี่ลูกมาพี่
เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดล่ะ
จะถีบไม่ใช่ทางเลยลูกมาพี่เบลมาแม่
เป่าได้เฮ็ด
โอ้ย เออ ดุแน่นะ
งงว่ะโอ้ย
อ๋อ เฮ็ดดีๆแน่เดี๋ยวขาดซะแน่นี่ ใช้เสือไปอยู่กับที่ ใช่ลูก
มานะ
เป๋า ห้องอยู่ ห้องเป่าอยู่ ห้องเป่า
แม่นำมาของยาวเลย
อืมบ่ตัดแล้ว มันยาวถึงกันแล้วเนาะสิไปตัด
ตัดเห็ดจ้ะ
เขาอยากเขาอยากตัดให้
โอ้ยเห็ดหนามาเลย
โอ้เจ้าบ่เจ้าบ่เห็นบ่รุ่นเอออีรุ่นนะ <laughs> ไปตาพี่ตา อยู่ จะได้ยูริใช่ไหมยูริ
โนไม่เอาจ้ะไม่เอาจ้ะนะลูก
แล้วเขาอยากตัดอันนี้มุนแล้วก็
พนักงานรักตัดแต่ผมไม่ให้พี่น้องอันนั้นก็ได้นี่นะ
จัง
นัดตัดแต่ผมน่ะเปียได้ชนะหางมันได้ยาวแน่ อันตัวที่มันตัดอะยังบ่หอยทอกันไปได้
แน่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 
คุณนะใช่แน่แน่แน่เลย
แน่แน่แน่
นี่ได้ยินบ่ไปเฮียนเก่งๆเด้อเด้อแล้วจะมาสอนหนังสือสาวเด้อสาวว่าเป็นหนังสือได้หั่นน่ะ เอ้ย
เป็นแผนเรา
ฮะ เต้นให้ผู้ว่าเบิ่งนักไปอีกบาท <laughs> โมเวล มาพี่ลูกย่ามาพี่ เต้นให้ผู้ว่าเบิ่งบาทนี่
เลิศเรื่องหลัง
โอ้พี่ย่ามาพี่มารถมาเลยลูก โอ้ใหญ่เป็นสาวแล้วให้พี่น้องเอ้ยนี่กัน โอ้ ปีหน้าปีฮื้อ <laughs> ยูริ
อาจารย์
ปีนี้ยูริชนี่ปีเฮือยูริซ้ำเน่เน่
อ่า
เนาะ ซ้ำเน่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 ซ้ำพี่เบล
อืม
อืม
ไม่ลังกันนะ
แม่นตอนนี้เน่เน่กับปีปลายเนาะ
ปีหนึ่งกับเจ็ดเดือนก็เอื้อเบานะ
สองเดือนสามเดือนนี่แหละ
อืมประมาณ
โอ้ย ขี้ดินแตกได้ดุลงมา อืม
อ่ากกนี่ปลูกตัวเหิงหาขึ้นอ่ะ
อืมต้นนั้นบ่
อืมนะเท่านั้นล่ะ
อ๋ออยู่ในบ่อรถบ่อรถ
เดี๋ยวเพิ่นแตกเลยมึงนี่
มัวชนได้ดุมาแม่ดุ
จะเรียกกันกกอีหยังวะ บ้าน
พี่เป้วงัวชนหนักเลยค่ะ <laughs> จะญาติในหัวนะ
มัน
อีเป้วไอ้ดุ โอ้ยจะไปใกล้เด้อซนเด้อ
มัน
แบบงัวนี่มันคิดอยากชนก็ชนคันเดียวเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้แบบว่ามีอีหยังสัญญาณอีหยังบอกได้
อาหารจะเห็นต้นนี่แหละ
<laughs> หืมต้นยังน่ะ
บอมเอากกไม้สักขี
บ่อันนี้พาเพิ่นมีหัวอยู่กะมันก็สิเป็นหยัง
อ๋อเกิดสิ
แม่น
หาที่มาแตกยามฝนน่ะ
แม่นยามแล้งนี่เพิ่นสิยุบ
อืม
หน้าหน้าพลนี่เพิ่นก็สิฟื้น
อืม
คล้ายๆว่ามันแตกหน่อขึ้นหั่นแหละ
คนหนักม่วงอีกแล้ว
อ่ะคือมารักลูกรักเรื่องแท้ม่วงๆนี่
แล้วคนนี่รัก
พอ
กินตู้เย็นเพียงมาหมอเมื่อกินยังอยู่ในเปลวเลยล่ะ
ใช่บ่หาคือหารักแต่ม่วงแท้ บ่ คือมีแต่คนรักแท้ม่วงๆเจ้านี่ลูก
มีว่าม่วง
มีแต่มันยุ่มได้บ่นี่เขาสิรักบัดเลย นะยุ่มก็เป็นได้ ยังเอาเข้ามายังอันนี้สลามนี่
บ่มันอยู่หลังบ้านมันฮัก
เออพี่น้องยุ่มก็เริ่มเป็นได้
ดึงมาว่าจะออกมาทิ้ง
แม่
อืม
ยังไม่ได้จูดไฟปิดไหมปิดแม่ปิดไหม
มาบ่ทง บ่ทง
บ่หมักแงนเดืองนะบ่น่ะเดืองน่ะปิดง่ายง่าย
อะหมักยัง
ยุบหมักแงนกินมันเบิด
อ่า
มันชุกอะไร
อามานี่บ่
อันนี้ละ
ยังจังยังจังหน่วยหมักม่วงนี่
หนึ่ง
หนึ่งซอง
สาม
สามมา สี่มาห้ามาหกมา
เออเดี๋ยวมองฮกมา จำได้เยอะสันเนาะ
หกเจ็ดมา
ถ้าผู้ใดรักไปเป็น
นับอยู่ได้ตะกี้เหลือสิบสองบาท
เออ
วันนี้วันนั้นมาให้เพิ่นเอาไป
บัดบัดนี่
เบิดเจ้า
สาม
มา
เจ้าเพื่อน
เขาจะได้หมากนะ
เจ้าเพื่อนยังไม่ได้กิน
น่ะ
ใช้
เจ้าเฮือนมาต้องกินเจ้าเฮือนนะ
เอาแล้วดึงเอาไหม
บ่ทง
เพิ่นว่าที่ได้แต่เจ้าได้ให้เลย
โอ้ยเบิ้งหัน ฮึบ อ้าหมานี่ไงพุ่นอ่ะ
โอ้ยหมากนั่นแนมอยู่ไร
พุ่น
ข่อยแนมอยู่เลยหมากเด้อเจ้าห้ามเอาเด็ดขาดเลย
พุ่นอ่ะเนาะหมาไงบัดแนมอยู่
แนมอยู่เลยมันสิสุกเมื่อไหร่ก็บ่ฮู้เลยน่ะ
อ๋ออยู่นี่ อยู่ จ๊ะเอ๋
หมากใหญ่ หันแนวว่าอาคำแล้วปิดเอาเสือวะ
จะเอ เฮ้ย จะ
ต้นมังฮงนี่จะเอาไปปลูกใช่
อ้าวอ้าวแย่ตาคนอะจะเอ
ต้นมังฮงเลย
อะไรพงนี้
อืม
อย่าเด้อ
มันสิ
ยางไหมเบล
มันสิงำวะ
ยางถึก
มันสิงำเลย
กดออกกดออกไปปลูกไหม
นั่นน่าจะจะปลูกมึงได้วะ
นี่เด้
ปลูกหลังบ้านบ่
หลังบ้านก็ได้เป็นไง
แม่เป็นถ้าเป็นหมักงาม
มีปลูกได้เพิ่นดินเท่แล้ว
ปลูกหลังบ้านเพิ่นก็ได้ขอได้ยินในฐานะตอนนั้น เอฟ ซี มาบอกว่า มันหาได้แต่ผู้ถือหรอกเฮากับบ่ฮู้เนาะ
ต้นมังฮงนะ
แม่นเพิ่นว่าให้ปลูกหลังบ้าน
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็บ่ให้ปลูกหน้าบ้านว่าซั่นนะมันบ่ค่อยนี่ไปได้ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่บ่ได้ปลูกในแบบว่ากินแล้วมาคุซะนี่นะ
ได้
เดี๋ยวมื้อบ้างก็สิคนไป
ได้แต่ความเชื่อนะให้พี่น้องได้แต่ความเชื่อเนาะ
บ่ได้เชื่อแล้วไป
เฮ้ย เนาะ จะเออยู่เอ้ย
เอาไว้หลังบ้านคนบ่เห็นก็บ่ได้
จ้าลูก
เพราะไว้หลังบ้านหลังบ้านคนเห็นคนสิขอ
แม่
เอาไว้หลังบ้านแค่นี้ก็เจ้าเพิ่นบ่เห็นแค่นี้บอกว่าเพื่อนบ่มีเออเพื่อนบ่มีหมุงหุ้งนะประมาณนี้แหละ
คนคนโมโหดิ คนโมโหเนาะ
อืม
จะเอ
แค่นี้ไว้หลังบ้านคนบ่เห็นละ
จ้า
ต้น
ป้าเมื่อกันเด้อ
เมื่อก็ยาสิ
ป้าเมื่อป้ากันเด้อ
เมื่อก็ยา
ป้าซื้อมาเป่งน้ำให้หน้าก่อนบัดนี้
บ่เป็นกันเห็นหยังฝนก็สิตกมื้อแลงนี่สิดอก
มาเป่งกันเลย
ขอไป
เอ้ยข่าวป้าสิเปื่อยเต้ค่ะบ่เป่งนะ
บ้านใหม่สิดอก
เฮ้ยนั่น
นักหมากหินผมโมนี่นะ จะมาอะไรกันเย่หน้าเย่ตาแม่ทึก
เบิ่งหันเบิ่งหันสิแย่หน้าคนนี่ นั่น มาตู
เออ
มายังลูกนะ
เอาโลดเอาเมื่อกินกับสมว่าแม่ลูก
เบิ่งหาเบล
เมียกินกับพริกเกลือบ่
ป้า
แม่บ้าแม่บ้า
มันนี่คืองามเป็นพิเศษได้ดูข่อยบ่ตั้งว่าได้บ่เนี่ย
เออ งามเลยเนาะ
เนาะรู้สึกว่างามเป็นพิเศษได้มันนี่ได้
งามแล้วเดี๋ยวมันติดผมเพราะ
ปะได้อยู่มื้อนี้เป็นทรงผมบ่
เป็นต้องผมนะ
บ่ได้ว่าเจ้าอะไรผมว่าตัวน้อย
อันนี้ขับเกี่ยวผมกับงามเลยนี่กะ
จักสิงามอยู่บ่ลูกข่อยนี่ ฮะใหญ่เป็นสาวมาสิงามอยู่บ่
นี่น้องว่ารักนุ่มบ่วะ นี่มาปลูก
โอ้ยยุงครบคอมดิอย่าทิ้งลูกอย่าทิ้ง
น้องว่ารักนุ่มบ่
อืมโอ้ยไปแล้วตัวโสดโสดไปแล้วบ่ทันซะ
มันถือในเวลาอยู่กิน
เนาะจนเรื่อง
มันถือนะ
กินแบบกินอีแล้วจังคันสินะยุงนะ
เออ แต่ฉันละ
เอเวมาได้ไหมลูก
มาก่อน
เอาไปให้ย่างนะ
เราไป
ใช่ส่งอ่ะ
ออกก่อนลูกออกก่อน
เดี๋ยว
ออกมาเดี๋ยวคาคอนะฮะ
กินยังกินยุ่มบ่นี่กะ
เกี่ยวยมเลย
ใครให้
แม่นะคะ
ถึงดึง
อายว่าอยากอาของไงอยากได้นะ
พอแล้วลูกมันเป็นหมากมันเป็นกลมๆมันลงคอ
เขี่ยวเลย
เฮ้
ไม่เห็นหนาว
ย
ย่า
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
บ่ค่อยเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อ้าว การเห็นเลยดิ เอาตามอารมณ์นะเนาะ
ยิ้ม ให้ยิ้มกับบ่ยิ้ม
ไปเด้อไปเด้อแม่เมื่อเด้อไปเด้องานยุ่มมากเนาะ
จะเข้าไปจะสิแป้งย่างให้ให้หน้าบัก
แม่นแม่ชิว่าเป็นน้ำให้นะ
ถ้าไปทำ
ไป โอเคแล้วเนาะ
ถ้าเป็นน้ำให้สิเรื่องดินน้ำ
ป้าเมื่อกันเด้อเด้อบ๊ายบาย
ใส่สิไปจักตัว
อะไรอยู่ยุ่งมา
เมื่อแต่งแก้วพริกพริกเกลือเนาะ
เออ เลย
น้ำเปาะ
ดำแจบุมอันกระแดะ
ไปไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปพบไปเจอกันอยู่ทงไห้ทงหน้าต่อ
แก้ไปเด็กก็ได้
ป้าคนละป้า
ป้าลูกไป ไปไป
ป้าลูกข่อยไม่ได้อยากไปแฮะ
ไป ไปไปขี่รถไป ขี่รถขี่รถ ขี่รถไปลูกไปมาลูกมา เอ้ยโอ้ยไปไป ขี่รถขี่รถเอ้ยไวดีบัดนี้ ป้าตัวเลยดุป้าชิเมื่อแล้ว <laughs> มืออื่นกันเด้อ มืออื่นกันเด้อเด้อบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายก่อนสวัสดี
สบายดี
เนี่ยน่าเสียนะเติบ <laughs> โอเคไว้พี่น้องไปพบไปเจอกันอยู่ไฮหน้าเนาะ
มาอยู่คำว่าไปสิบ่ได้ไปที่นาเสียหรือยัง
มาฮอดเทือนฮอดซาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลย หากระดงมาถงไฮถงหน้าบ้าน อืมปล่อยน้ำก่อนเด้อเนาะ น้ำบ่ไร
แม่กุ๊กยังนี่นะ
น้ำท่วมเขาอันนี้จะไปบายได้เลยคันคันเลยนี่ เป็นห้องก๊กประชัง
เราเคยใบข้างหนึ่งแล้วมันคัน
คัน
คันเบิดมือไม่เอาลงน้ำเนอะ
ลงไปเห็ดยังมันมีเข่าอยู่
แล้วกากอะ
อ่ะจับนี่ให้แม่หน่อย
ครับนะ
ถือกล้องให้แม่หน่อยเป่งน้ำก่อน เดี๋ยวเขาตายไปแล้ว เป่งน้ำ
กบเขียดกับห้องนะ มันคุยกันนะเอ็นี่ เนาะแม่ มันมันคุยกัน แต่ยังบ่เห็น ยังมาอยู่ขันนี้ได้
เดี๋ยวน้องไปแล้วลูก โมแมน เออไหลอยู่บ่
ได้แล้วได้แล้ว ได้อยู่แม่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
น้ำไหลอยู่จ้ะ
น้ำมันไหลอยู่
จะเป็นพกให้น้ำไหลนะ
เดี๋ยวนะ
ให้พี่น้องน่ะเป่งได้นะ แต่ก็ยังบ่ค่อยไหลแห้งปานใด
อายุแม่
ไหลอยู่บ่
เออ
ที่ไหลจุกๆช้ำนี้เนาะ อืมเดี๋ยวไปไปเบิกไปเป่งเท่านั้นต่อบัดนี้ มาหิว มาหิว โอ้ยสั่นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงเขียดกระแทกกระแทกกระแทกแท้
แม่ แม่
โอ้ย
ยังเครียด
เนี่ยนี่ก็บ่ค่อยเพียงกันไปพี่น้องเลย ของนั้นมันโกนเบิดโอ้ยขาวเน่าเบิดเลย อ่ะโอเคสำหรับให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวกับสิขอลาให้พี่น้องไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมที่ขับมาติดตามนะครับส้มส่องคุณแม่น้องเปียวมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดี